กับบริษัท JW Herbal จำกัด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร VFlow บำรุงและดูแลหลอดเลือด คุณวิสิต กวรกุล จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านงานวิจัยโดยคณะเภสัชของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จากสมุนไพร 3 ชนิดนะครับ ขิงพุทราจีนเห็ดหูหนู เพื่อช่วยในการดูแลหลอดเลือดสมองนะครับ
และที่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือผลิตภัณฑ์ที่เรามีการพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะครับที่อ้างอิงโดยมีหลักฐานทางการแพทย์ด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำไปต่อยอดนะครับในการพัฒนาต่อทำให้สุขภาพของคนไทยเนี่ยโดยเฉพาะทางหลอดเลือดเนี่ยดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ถ้าผู้ประกอบการพร้อมแล้ว จับเวลาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมวิสิต กวรกุลนะครับ ประธานบริหารบริษัท JW Herbal ผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ VFlow นะครับ เรายกระดับจากภูมิปัญญาชาวบ้านสู่งานวิจัยสารสมุนไพรดูแลหลอดเลือดนะครับ มีขิงพุทราจีนและเห็ดหูหนูนะครับ อันนี้เชื่อไหมครับว่าที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ที่อายุเกิน 40 ปี คุณมีหลอดเลือดหัวใจตีบแล้ว แต่มันยังไม่ออกอาการให้คุณรู้ตัว มันยังไม่ส่งผลร้ายให้กับคุณนะครับ มันก็เป็นเสมือนสายยางเส้นหนึ่งที่วางไว้กลางแดด แล้วก็มีตะไคร่จับนะครับมันก็คล้ายๆกันเองนั่นเองนะครับ และอันนี้เป็นข้อมูลจาก องค์การอนามัยโลกนะครับสองอันดับแรกของการเสียชีวิตมาจากเส้นเลือดตีบตันทั้งสิ้นเลยหนึ่งเลยเส้นเลือดหัวใจสองเส้นเลือดสมองตีบตันนะครับ และอันนี้คือข้อมูลของในเมืองไทยแล้วนะครับ ที่เป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับ ดูได้เลยนะครับที่รักษาจากโรงพยาบาล ปี 61-63 อัตราเพิ่มขึ้น และสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นนะครับ ที่ป่วยแล้วตีบตันแล้วเสียชีวิตภายใน 30 วันดูปี 63-64 ครับ ขึ้นอย่างมากมายนะครับ แล้วถ้าคุณเป็นแล้วทำยังไงล่ะครับ ผลกระทบต่อตัวคุณเองนะครับ คุณจะไม่มีความสุขอีกแล้ว คุณจะเป็นภาระให้กับครอบครัวของคุณนะครับ ต้องมีคนมาดูแลคุณ คุณไม่สามารถช่วยตัวคุณเองได้ และคุณจะต้องเสียเงินเสียทองในการดูแลรักษาตัวคุณนะครับ และสุดท้ายความหวังของเรา ความหวังของประเทศไทย ความหวังของคนป่วยก็มาถึง เมื่อผมพบเจอข่าวจากคุณหมอประชานะครับ ได้ลงสื่อสิ่งพิมพ์ว่าทึ่ง สารสมุนไพรดูแลหลอดเลือดนะครับ ผมก็ไปคุยกับคุณหมอ และคุณหมอก็เล่าให้ผมฟังว่ามีเคสคุณลุงท่านหนึ่งมาเอ็กซเรย์แล้วเส้นเลือดที่คอตีบตันนะครับ มองได้จากฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ และหลังจากนั้นคุณหมอก็บอกต้องรักษาแต่คุณลุงบอกว่าจะกลับไปทาน เครื่องดื่มสมุนไพรคุณหมอก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้น3 เดือนคุณลุงกลับมาอีกครั้งมาเอ็กซเรย์อีกครั้ง เส้นเลือดที่คอของคุณลุงเปิดครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าแล้วไอ้คำว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน สิ่งบอกเล่าเหล่านั้น มันเป็นยังไงมาตรฐานแค่ไหน ใช้เวลาตุ๋นถึง 4 ชั่วโมงเลย ใครจะมีเวลาเราทำงานก็เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแล้ว ดังนั้นผมก็หาหนทางเพื่อที่อยากจะทำงานวิจัย เราได้จับมือกับ 4 หน่วยงานภาครัฐครับผม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะเภสัชเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์เชียงใหม่ และกรมอุทยานแห่งชาติวิทยาศาสตร์เชียงใหม่นะครับ โดยผมได้รับทุนจาก IRTC นะครับ แล้วก็เพื่อที่เราอยากที่จะหานักวิจัยที่ดีที่สุดนะครับ มีความเชี่ยวชาญ มีเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัย มีเทคโนโลยีที่ชั้นสูงในงานวิจัยของเรา และเราก็ได้มีอาจารย์สุรัตน์ ตันประเวศนะครับ หัวหน้าโครงการวิจัย และหัวหน้าศูนย์โรคสมองทางภาคเหนือ ท่านมีรางวัลงานนวัตกรรมดีเด่น นะครับ ช้างทองคำด้วยนะครับ รวมถึงอาจารย์สุพนิมิตนะครับ ท่านก็ดำรงตำแหน่งทางด้าน ภาควิชาเภสัชศาสตร์นะครับ อาจารย์ประโมทอาจารย์สุนีรวมถึงอาจารย์ประชาเจ้าของภูมิปัญญาชาวบ้านที่ค้นพบกันนะครับ แน่นอนครับ จากคำว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน ขิงมีอ่อนมีแก่พุทราจีนมีหลายขนาดต่อ1กิโลเห็ดหูหนูนะครับมีหลายขนาดอีกเช่นกัน แล้วอัตราส่วนอัตราที่เราจะตุ๋นกันคำว่า 4 ชั่วโมง อัตราน้ำอัตราไฟต่างๆ เป็นยังไง มีสารเจือปนไหนนะครับ ดังนั้นเราใช้เวลานานมากนะครับ รวมถึงการที่เราค้นหาโรงงานที่ต้องการมีเครื่องมือเครื่องใช้ที่เหมาะสมและถูกต้องตามงานวิจัย เพื่อต้องการให้ผลลัพธ์ตรงตามงานวิจัยมากที่สุด เราใช้เวลาถึง 3 ปีนะครับ และอันนี้3สมุนไพรที่เราใช้ในงานวิจัยก็มี 1 ขิง 2 พุทราจีน 3 เห็ดหูหนูขิง มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ พุทราจีนลดคอเลสเตอรอลนะครับ เห็ดหูหนูทำให้การไหลเวียนของเลือด flow ขึ้นดีขึ้นนะครับ และเราก็มี product ของเราไป 2 ตัว 1 เลยก็คือตัวแคปซูล มีขนาด 0.5 มิลลิกรัมต่อแคปซูลนะครับ รับประทานวันละ 2 แคปซูลหรือวันละ 1 กรัมนะครับ เหมาะกับวัยหนุ่มสาวนะครับที่ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์กินปิ้งย่าง หรือมีค่าความเสี่ยงนะครับที่จะหลอดเลือดตีบตันนะครับ และตัวที่สำคัญของเราก็คือผู้ช่วยรักษาผู้ที่มีหลอดเลือดตีบตัน หรือผู้มีความเสี่ยงเหมาะสำหรับอายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ ในราคาเฉลี่ยนะครับ 500 บาท 30 แคปซูล 6 850 บาทที่ 60 แคปซูล และ Herbal Drink นะครับ 987 บาทต่อกล่องรับประทานได้ 2 อาทิตย์นะครับ แน่นอนครับผม สาเหตุที่ทำให้โรคหลอดเลือดตีบมาจากอะไร ปัจจัยหลักมาจากโรคความดันโลหิตสูงนะครับ แล้วก็โรคเบาหวานนะครับ ดังนั้นเรามองว่าประชากรเราที่ 66 ล้านคนนะครับ เราเชื่อไหมครับว่า 16%เส้นโลหิตตีบตัน หรือ 10 กว่าล้านคนนะครับ เรามองว่า 3%ก็พอนะครับ ดังนั้นเรามองว่าถ้า 1 คนซื้อผลิตภัณฑ์เราที่ปีละ 721 บาท ซึ่งถูกมากๆนะครับ ตรงนี้สมมติฐานนะครับ เรามองว่า ผู้ป่วยที่มี โรคหลอดเลือดสมองตีบ หรือโรค ไอเส้นโลหิตตีบตันเนี่ยมีมูลค่านะครับถึง 7,000 กว่าล้านบาทต่อปีนะครับ เรามองว่าเราเข้าถึงตลาดเนี่ยที่ 10%ของตรงนั้นนะครับ ก็ 763 ล้านบาท และ เป็นไปได้ที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราที่ 10%เช่นกัน คือ 76 ล้านบาท ข้อมูลอันนี้ครับว่า 10%มาจากไหน มาจากคลินิกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งผู้ป่วยสมมติ 10 คนตัดสินใจซื้อที่ 1 คนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับ แล้ว brand positioning ของเราแน่นอนครับ เรามีงานวิจัยรองรับ เรามีโรงงานที่มาตรฐานในการผลิตนะครับ ซึ่งของเราค่อนข้างชัดเจนมาก brand awareness เราจะมีบิลบอร์ดอินฟลูเอนเซอร์ seminar สัมมนาต่างๆ ทีวีนะครับ และความเชื่อมั่นนะครับ แน่นอนเราต้องให้ความรู้กับผู้บริโภคของเรา รวมถึงรางวัล นะครับ Loyalty เราต้องมีโปรโมชั่นและก็กิจกรรมร่วมกันนะครับส่วนใน Action Plan ของผมผมขออนุญาตแยกเป็น 2 ปีแล้วกันนะครับในปีที่ผ่านมาเราเริ่มต้นการประกวดนะครับแล้วใน Q2 เราได้รับอนุสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใน Q4 ปีนี้เรามีแผนที่จะวิจัยเฟส 2 นั่นหมายถึงว่าเราต้องการเคลมเป็นยาสมุนไพรให้ได้นะครับนั่นคือ เราจะทดลองกับเซลล์มนุษย์และหนูด้วยนะครับส่วนในปี 24 นะครับใน Q2 เราจะส่งออกสู่ต่างประเทศนะครับและใน Q3 เราจะเปิดตัวอีกตัวหนึ่งคือเป็น drink shot คือสะดวกที่จะรับประทานนะครับและรวมถึงเราจะยื่นขอเป็นยาสมุนไพรใน Q3 ปีหน้าด้วยนะครับและ Q4 ปีหน้าเราจะเข้าสู่ Convenience Store นะครับอันนี้เป็น Revenue Project ของผมนะครับเรามองว่าปี 22-23 เราโตขึ้นแค่ 50% นะครับจากนั้นเรา 150% นะครับเพราะฉะนั้นในปี 26 เรามีมูลค่าที่เราสามารถที่จะทำได้ถึง 180 ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นอนุสิทธิ์ของเราต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทำไมผมไม่ทำการตลาดก่อนที่ผมได้อนุสิทธิ์เหตุผลง่ายๆเลยครับถ้าผมทำออกไปคนรับรู้แล้วนำไปก๊อปปี้แล้วนำไปทำขายในสิ่งที่ผิดๆข้อมูลผิดๆดัชนีความเชื่อมั่นของสามสมุนไพรจะไม่มีเหลือเลยดังนั้นจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือ partner ของเราก็จะมี CPO นะครับกรมการแพทย์แผนไทยเชียงใหม่แบรนด์รวมถึง BNG ด้วยนะครับ และต้องขอขอบคุณสำนักสื่อต่างๆนะครับที่ลงสื่อต่างๆให้กับเรานะครับ product ของเราให้กับประชาชนได้รับรู้นะครับและอันนี้เป็นรีวิวนะครับที่ ลูกค้าของเราซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปทานแล้วกลับมารีวิวให้เรานะครับแล้วสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากๆที่มีคำพูดบอกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาต่ออายุให้เขาช่วยให้ชีวิตของเขามีความสุขต่อไปนะครับด้านเศรษฐกิจแน่นอนครับสร้างรายได้ให้เกษตรกรรมนะครับให้กับผู้ผลิตนะครับด้านสังคมเราสามารถช่วยให้เพื่อนร่วมโลกของเราโรคหลอดเลือดตีบตันลดน้อยลงรวมถึงเราจะยกระดับจากภูมิปัญญาชาวบ้านสู่ยาสมุนไพรแล้วเชื่อไหมครับณวันนี้เมื่อหลอดเลือดคุณแข็งตัวแล้วคุณยังไม่มียาตัวไหนที่ทำให้หลอดเลือดของคุณกลับมายืดหยุ่นได้อีกเลยอันนี้เป็นข้อมูลทางการแพทย์เลยนะครับแต่ VFlow เราทำได้แล้วครับ และอันนี้เป็นทีม support ของผมนะครับโดยที่มีผมมีที่ปรึกษาของหัวหน้าทีมวิจัยต่างๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนว่าเราต้องการข้อมูล knowledge มากที่สุดที่เราจะทำงานวิจัยในเฟส 2 ที่เราจะทดลองกับหนูและเซลล์มนุษย์นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ ผมบอกได้เลยว่าไลฟ์สไตล์ของเรานะครับกำลังอยู่ในสังคมที่กำลังป่วยคนสูงอายุเป็นโรคอัมพาตโรคหัวใจอย่างมากมายนะครับในขณะที่คนวัยทำงานอย่างเราก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้หลอดเลือดตีบตันนะครับและที่สำคัญที่สุดหลอดเลือดในชีวิตของมนุษย์เรามียาวมากกว่า 10,000 กิโล นะครับ เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราหลอดเลือดคือส่วนสำคัญมากในการใช้ในการที่จะไปหล่อเลี้ยงต่ออวัยวะต่างๆของชีวิตของคุณนะครับ เรา VFlow บริษัท JB Herbal มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะช่วยป้องกันและฟื้นฟูหลอดเลือดให้กับร่างกายของคุณให้กลับมาแข็งแรง และเป็นกำลังสำคัญเสมือนหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงสังคม เพราะว่าหลอดเลือดดีชีวิตยืนยาว ขอบคุณมากครับ